สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันค่ะ วันนี้จะพามาชมโป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียนที่แดดร้อยฝนร้อยมีจริงค่ะ เนี่ยค่ะ มีอยู่จริงค่ะ เพราะว่าทางสวนเราเนี่ยค่ะ เน้นเลี้ยงปลูกเลี้ยงด้วยให้เขา อึดถึกทนค่ะ เนี่ยค่ะ ทนแล้งทนร้อนทนแดดทนฝนค่ะ เนี่ยค่ะ สวนเราจะ แรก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 ๆเขาก็จะทำการปรับตัวใบไหม้ใบแห้งเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าพอผ่าน พ้นช่วงที่เอ่อเขาใบร่วงใบแห้งแล้วเนี่ย เขาใบใหม่เขางอกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทนได้ค่ะ เขาก็จะสามารถอยู่ได้ แต่วันนี้เราจะพาไปชมอีกตัวค่ะ ที่อยู่แดดร้อยฝนร้อยได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลายกนกค่ะ ลายกนกก็จะเป็นอีกตัวที่เราเลี้ยงให้เขาเอ่อแข็งแรงค่ะ ทนอึด เอ่อเป็นทนแดดทนฝนค่ะ แดดร้อยฝนร้อยเนี่ยค่ะ เราจะเลี้ยงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะทนแล้วก็การได้การได้แสงแดดที่จัดเนี่ยก็ทำให้ลายดอกเขาสวยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นไม้เอ่อทรงพุ่ม แต่ว่าต้นนี้รู้สึกจะตัดกิ่งไปค่ะ เขาเลยเป็นพุ่มที่ไม่สวยค่ะ ตัดกิ่งออกไปชำเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเอ่อต้นเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะอ๋อเป็นไม้ทรงพุ่มแล้วก็เป็นดอก เป็นดอกเอ่อขนาดกลางค่ะเอ่อไม่ไม่ใช่ดอกใหญ่ค่ะ แต่ว่า ดอกเขาเนี่ยจะสีสันสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพื้นพื้นสีของเขาจริงๆเนี่ยจะเป็นสีขาวละค่ะ แล้วก็แต้มแต้มด้วยสีแดงหรือสีชมพูเข้มเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะสวยสวยอีกอีกลักษณะหนึ่งแล้วก็ลักษณะใบของเขาเนี่ยค่ะ จะสั้นๆ แล้วปลายปลายใบจะมนค่ะ เขาจะต่างจากโป๊ยเซียนตัวอื่นค่ะ สังเกตดูว่าถึงยังไม่โชว์ดอกเนี่ยค่ะ ก็ดูออกว่าเขาคือลายกนกค่ะ เพราะว่าใบของเขาจะต่างจากเพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นใบสั้นใบอ้วนใบใบกลมค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายใบเขาจะกลมเป็นใบใบลักษณะเป็นใบรูปไข่ค่ะ แล้วก็ใบไม่ใหญ่นักค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็น เป็นโป๊ยเซียนที่มีดอกขนาดขนาดกลาง แต่ว่า เขาสวยสวยเป็นพิเศษค่ะ เนี่ยค่ะ การได้มาเนี่ยก็ก็ได้มายากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการจองแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ ก็ต้องต้องใช้เวลาแล้วก็ทำจำนวนก็จะทำตามจำนวนตามตามที่คนจองนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากได้เราจะหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปอ่ะไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะ ได้จากการจองค่ะ ตัวนี้ก็จะได้มาจากสวนของพี่สุชีลาเนื้อเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พี่ส่งมาให้พี่อยู่อ่างทองค่ะ เนี่ยค่ะ สวย แล้วก็สองต้นเล็กนี้ก็จะได้จากเอ่อ สวนคุณสมนึกค่ะ เนี่ยค่ะ สวน สวน สวนคุณสมนึกแต่ชื่อสวนชื่อ สวนเพชรมณีค่ะ <laughs> นานจนลืมชื่อแล้วค่ะ ลืมชื่อสวนเนี่ยค่ะ จะมาจากอ่างทองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สวย สวยไปอีกแบบ แต่ว่าการดูแลน่ะ ดูแลง่าย เพราะพันธุ์เขาอ่ะก็ เป็นลักษณะที่ว่าเรามาเลี้ยงให้เขาแข็งแรงอะค่ะ แรกๆก็ให้อยู่ในแดดรำไร ก็เอ่อค่อยๆขยับออกมาให้อยู่แดดค่ะ ก็อยู่แดดร้อยฝนร้อยได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกเขาเนี่ยก็เอ่อส่วนลายกนกเนี่ยเราลองทดลองเอาดินอโกนิมาค่ะ ใช้สำหรับอโกนิมานำมาใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มันก็จะเป็นการ เอ่อโปร่งระบายน้ำได้ดีค่ะ ก็จะมีใบก้ามปูกับมะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะ อันนี้ลองทดลองใช้ค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าเอ่อดินไม่แข็ง ดินไม่แน่นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ เขาก็รู้สึกจะงามอะค่ะ เพราะว่าเขา ดินโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนี่ย จะเป็นผลดีกับเขาค่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อถ้าดินระบายน้ำได้ไม่ดีพอเนี่ย พวกโป๊ยเซียนเนี่ยแม้จะทนแล้ง ทนร้อน ทนแดด ทนฝนเนี่ย ถ้าดินระบายน้ำได้ไม่ดีพอ เขาก็ไม่ค่อยงามอะค่ะ ก็จะเป็นเหมือนเอ่อไม้ขาดน้ำอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เสี่ยง การดูแลก็ค่อนข้างยากหน่อยค่ะเอ่อลายกนกเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยลองเอาดินอโกนิมาเนี่ยลองลองเอามาทดลองใช้ ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ด้านการให้น้ำก็อาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะ สำหรับลายกนกก็จะเหมือนโป๊ยเซียนตัวอื่นๆนะคะ แต่บางครั้งก็ละเลยไปอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเขาก็ยังอยู่ได้ค่ะ ก็ยังไม่เหี่ยวค่ะ เพราะว่าเขาได้ชื่อว่า ทนแล้งมากที่สุดก็คือโป๊ยเซียนเนี่ยค่ะ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายแล้วก็ดูแลไม่ยาก ไม่ต้องไปไปวุ่นวายกับเขามากนัก การรดน้ำบ่อยๆซะอีกเป็นผลเสียเพราะว่าทำให้รากเน่าค่ะ อย่างที่เขาบอกว่าเอ่อเลี้ยงโป๊ยเซียนน่ะไม่ต้องไปเดินผ่านเขาบ่อยค่ะ อย่างกูรูที่ดูแลโป๊ยเซียนมาน่ะการเดินผ่านบ่อยก็ไปควักดูดินบ่อย ก็จะเห็นว่าดินแห้งเอาหยอดน้ำซะหน่อยค่ะสักพักตายซะแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำเพราะฉะนั้น การเลี้ยงโป๊ยเซียนน่ะก็ไม่ต้องไปเดินผ่านบ่อยๆ การเดินผ่านบ่อยๆ ก็ไปให้น้ำเขาอะไรเขาเอ้ยดินแห้งแล้วให้ใหม่ ให้น้ำหน่อย กลายเป็นผลเสีย รากเน่า เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ การขยายพันธุ์ก็เช่นกันค่ะ เหมือนโป๊ยเซียนตัวอื่นๆค่ะ ก็โดยการเพาะเมล็ดค่ะ โดยการเพาะเมล็ดแล้วก็ตัดกิ่งไปเอ่อปักชำค่ะ เนี่ยค่ะ เพาะเมล็ดตัดกิ่งปักชำหรือเอากิ่งไปเสียบยอดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสองสามวิธีนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนต้นเล็กๆนี่ก็สวยค่ะเนี่ยค่ะต้นเล็กก็ออกดอกให้ให้เห็นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็นี่ก็จะใช้ดินใบก้ามปูเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งรดน้ำไปก็พรุ่งนี้ก็ครบกำหนดรดรดรดน้ำแล้วค่ะเนี่ยค่ะก็จะเหมือนกัน ส่วนกระถางที่ทดลองใช้ไอ้ใบ สูตรของอโกนิมาเนี่ยก็ยังดินยังชุ่มยังยังยังหมาดๆอยู่เลยค่ะส่วนอันนี้ที่ใช้ใบก้ามปูล้วนๆกับกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ ก็ก็ก็ยัง แห้งแล้วค่ะแห้งแล้วแต่ว่าก็ยังร่วนซุยนี่ก็เป็นปีเหมือนกันค่ะเนี่ย ก็ดินก็ยังไม่ได้แข็งคุยคุยดูเนี่ยก็ยังจะร่วนอยู่ค่ะเนี่ยค่ะน้ำก็ระบายได้ดีอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นเห็นว่า ใบไม้ผุเนี่ยค่ะ เป็นผลดีกับไม้เกือบจะทุกชนิดเลยค่ะ ดีน้ำหนักเบาค่ะก็ยก ยกย้ายไปมาได้สะดวกค่ะเพราะว่าสังเกตดูว่าคนที่เลี้ยงต้นไม้เนี่ย ขยันยกค่ะเดี๋ยวก็ยกเดี๋ยวก็อุ้มเดี๋ยวก็ย้ายเดี๋ยวก็วางไม่ได้ที่สักทีค่ะ เพราะว่าเอ่อมองดูแล้วคนชอบเลี้ยงต้นไม้เนี่ยนั่งดูนั่งเลงย้ายตรงนั้นดีไหมตรงนี้ดีไหมก็เป็นเหมือนกันค่ะชอบชอบยกชอบย้ายชอบ อย่างเงี้ยค่ะก็เลยหาวัสดุที่น้ำหนักเบาไม่หนักก็นี่แหละค่ะก็ได้ใบก้ามปูกับมะพร้าวสับพวกเพอร์ไลท์เนี่ยค่ะแต่ว่าดูการทดสอบทดลองก็จะพยายามทดลองค่ะสังเกตดูว่าการใช้ดินใช้ดินที่ไปซื้อมาไอ้ถุงละสิบบาทสิบห้าบาทนะคะ พอสักพักมันจะแน่นค่ะแน่นเกินแล้วก็การยกการย้ายก็ก็หนักค่ะ แล้วก็แป๊บเดียวก็ต้องเปลี่ยนดินเพราะดินไม่ซึมละรดน้ำอะค่ะเวลารดน้ำอ่าน้ำไม่ซึมอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้ก็ดูไม่สดใสไม่สดชื่นค่ะแต่อย่างดินพวกเนี้ยแม้จะระระบายน้ำได้ดีเนี่ยแต่เขาก็เหมือนได้รับน้ำเต็มที่อะค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก คลิปการดูแลโป๊ยเซียนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าก็จะมี โป๊ยเซียนตัวอื่นๆที่เหลือนู่นนะคะแดดร้อยฝุ่นร้อย มาให้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ